ขอต้อนรับสู่ Epson Professional Printing Experience Center ที่ที่รวบรวมเทคโนโลยีการพิมพ์สำหรับการพิมพ์เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม ล่าสุดจาก Epson เพื่อตอบสนองความต้องการอันหลากหลายในโลกธุรกิจการพิมพ์ นับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Epson ได้นำเครื่องพิมพ์อุตสาหกรรม ด้าน Label และ Packaging มาให้ผู้ประกอบการทดลองปริ้นทดสอบจริงในประเทศไทย ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน โดยที่ผ่านมาจะต้องส่งตัวอย่างของลูกค้า หรือนำลูกค้าไปดูเครื่องสาธิตที่สิงคโปร์หรือที่ญี่ปุ่น การมี Epson Professional Printing Experience Center แห่งนี้ จะช่วยอำนวยความสะดวก สร้างความมั่นใจ และสร้างประสบการณ์การใช้งานให้กับลูกค้าก่อนจะตัดสินใจซื้อ นอกจากนี้การที่ Epson ได้พันธมิตรคือบริษัท บี พี เอส มาเป็น partner ในการเปิดศูนย์แห่งนี้ ยังมีส่วนช่วยในการสร้างประสบการณ์ การใช้งานให้ลูกค้าได้อย่างครบวงจร เพราะว่าทาง บี พี เอส มีความเชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ในการพิมพ์มาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบสาม ปี มีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีการพิมพ์เป็นอย่างดี บี พี เอส ยังมีส่วนต่อขยาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเคลือบ เครื่องตัดลามิเนต หรือวัสดุการพิมพ์อันหลากหลาย เพื่อใช้งานร่วมกับเครื่องพิมพ์ได้อย่างครบวงจร รวมทั้งยังเป็นผู้ประกอบการที่มีความพร้อมในด้านของสถานที่ ตลอดจนอุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องใช้ ทีมงานและก็ทีมเทคนิค ซึ่งเมื่อรวมกับทีมขายและทีมบริการของ Epson แล้ว ก็จะยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า ที่กำลังต้องการโซลูชันการพิมพ์เพื่อธุรกิจการพิมพ์ป้ายและฉลากได้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่ศูนย์แห่งนี้ท่านจะได้สัมผัสกับเครื่องพิมพ์ Epson SurePress แอล สี่ห้าสามสาม เอ ดับเบิลยู ซึ่งเป็นระบบหมึกน้ำ นอกจากนั้นยังมีเครื่องพิมพ์ระบบหมึก UV Epson SurePress แอล หกห้าสามสี่ วี ดับเบิลยู ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการพิมพ์ฉลากและบรรจุภัณฑ์โดยเฉพาะ มาพร้อมแสง UV พร้อมติดตั้งระบบ Corona Treatment ที่จะช่วยให้หมึกพิมพ์แห้ง และยึดติดได้ลงบนวัสดุอันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ พลาสติก โดยไม่ต้องมี primer พิมพ์ได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง ห้าสิบ เมตรต่อนาที พร้อมเทคโนโลยีหัวพิมพ์ Precision Core ของ Epson ให้หยดหมึกที่มีขนาดเล็กเพียง สามจุดสอง พิโกลิตรเท่านั้น ให้ภาพพิมพ์ที่มีความคมชัดละเอียดสูง และไล่โทนสีได้อย่างต่อเนื่องเรียบเนียน รุ่นนี้ยังมีหมึกพิมพ์สีขาว ทำให้สามารถพิมพ์ลงบนวัสดุใส หรือวัสดุที่ไม่ใช่สีขาว เช่นสติกเกอร์ฟอยล์เงินได้ พร้อมหมึกพิเศษ Digital Varnish ช่วยให้สามารถเพิ่มมูลค่าฉลากด้วยการเคลือบเงา เคลือบด้าน หรือสร้างสรรค์ลวดลายเฉพาะจุดแบบ Spot UV ได้ในการพิมพ์เพียงครั้งเดียว ในวันนี้ Epson มีความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งผลิตภัณฑ์และโซลูชันที่ตอบโจทย์ความต้องการ ตัวแทนจำหน่ายที่มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญในตลาด ทีมงานที่พร้อมดูแลและให้คำแนะนำและบริการหลังการขาย เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจ สร้างโอกาสทางธุรกิจ และตอบโจทย์ความต้องการงานพิมพ์ได้อย่างครบวงจร